สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้กะ กอเขาค่ะพี่น้องเขาขึ้นเล้าค่ะ เกือบแล้วแล้วค่ะนี่
เดี๋ยวจริง เงาถงให้แม่จ้าเลยน่ะ
มื้อนี้บ่าวสุวิทย์กะ เกือบแล้วเกือบแล้ว
เป็นเขาไม่นิ้วครับ
62
หาที่มันสิพอ
เอาก็ว่าแต่มันสิพอเนาะหาสีว่าแต่มันสิโลด
แม่มันสิได้แล้วก็60
<laughs>
ได้แล้วก็
กอเก่าก็กอพี่น้องสองสามคนนี่แหละค่ะพี่น้องมีแต่พี่น้องเจ้าของค่ะ มื้อนี้บ่าวสุวิทย์กะเพิ่นไปเกี่ยวข้าวกลับมาไว้เนาะค่ะก็ได้มา เอาข้าวขึ้นเล้า เจ้าของ แล้วค่ะบรรยากาศ กอเขาขึ้นเล้าบรรยากาศก็อึมครึมจักสิตกจักสิบ่ตกแน่กะ มึง ปูกับหลานก็หยอกกันอยู่ ใจวีใจวอนอยู่ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวกลุ่มอยู่โอ้ย ทักทายบาวสุวิทย์ มื้อนี้เกี่ยวข้าวกลับมาไว้เนี่ย เลยได้มาก่อข้าวเจ้าของขึ้นเล้า
สวัสดีครับ
ไปไปอย่า
ก็เขา เขาบ่หลายดอกหักซื้อธงมาบ่พอ
เอาก็ว่าแต่ว่าสิพ่อเนาะ
เกี่ยวได้62ซื้อมา50
เอากะเขาว่ามันลดเนาะ
โอ้ย เนาะมันบ่ลดหลายดอกเว้ย
ป้าป้อยบอกว่าพ่ออยู่ป้าป้อยว่า งามงามพี่น้องมึง
เอาเลยจริงเหรอ
เอาอินซี่
เขาเกษตรบ่
ไป
สันแหน่กะอยาว่าเด้อพี่น้องบ่ได้ถือขากล่องมา
ใส่กางเกงไปใส่เอากางเกง
เออปูกะหลานกะใจหยังเถียงกันอยู่บัดนี้ มาทงนี่ก็มัดได้มาตรฐานเด้อค่ะ มัดได้แก้บ่ได้ บ่มีหลุด
อีตี อีตี
สายมัดบ่ ปาดอย่างเดียวบ่
อีตี
เอ้ยปูกะหลานกะหยอกกันบ่เศร้าพ่อเถื่อ จักอีหยัง
น่าจะมาแพงเนี่ยเอ้ยนี่
ไปหน้าอยู่เนาะ
เอ้าหมดแล้ว
เพิ่นถามมา ไปปุ่นเขาบ่ได้แพงนี่บอกเขาบ่ กระจอกแท้ กระจอกแท้ ไปหอดปุ่นเผาไปเขาได้ทงเดียวไปอยากบ่ได้เผา
เราหยาดเนาะเราหยาดเราบ่ได้กิน
เผาจะบ่ได้ทงนึงเนาะ กระจอกแท้ อันนี้ ไปก็ได้ทงนึงอีกคือเก่าขวดนึงคือเก่า คนว่าสิเผาฝ่ายมันวิทย์กับบ่วิทย์เว้ย
พ่อบริสุทธิ์แน่นอน
หมดแล้วเหลืออยู่
เขาว่างแก่ๆเพิ่นแล้วไปว่าง แข้ง ว่างไว้ก่อนต้องว่างไว้ อยู่โลกนี้โลกอ่ะ เอาแกเขา
แบกเสื้อเขาแบกเดียว
นี่
แบกเขาไปที่จะชื่อ
เที่ยวสุดท้ายแล้วค่ะ จะไปขึ้นเล้าวันนี้ก็จะไปถ่ายตอนขึ้นเล้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ไปบ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> ไปขึ้นเล้าก่อนสิบ๊ายบายจะได้
บายก่อน
<laughs>
ก็ออกจากนี่แล้วก็บ๊ายบายพี่น้อง
เหยียบดีๆเด้อผาถ่ายนั่นผาตกเด้